สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับแม่ๆวันนี้อยู่กับทีมงานนะครับ ก็ได้รับพัสดุครับมาจาก พี่ปาล์มนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่ปาล์มมากๆนะครับ ก็น่าจะเป็นของกินครับ เดี๋ยวเรา เอามาทายกันเนาะ ว่าเป็นอะไรเอาคนแรกครับ
อืม
เขย่าดูครับ
เออ อันน่าจะเป็นขนมครับ
ขนม
ครับ
อ้าวน้องภูมิ
น้ำอ้อยครับ
น้ำก้อย ครับอ้าวน้องเมฆ
ต้องมีขนมแน่นอนครับผม
ครับ
ก็ทุกคนคิดว่าขนมนะคะ
ผมว่าหมูยอครับ
อืม
เสียงมันมีขนม
เป็นเหมือนขนมน้องกัดก็บอกขนม
ขนม ขนมครับ
สีมันจะเป็นสีตรงนี้
ขนม
มีคนว่าขนมนะคะเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะคะขอบพระคุณพี่ปามากๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ
อืม เป็น ตอนนี้ อืม แต่ยังไม่เสร็จ
อืม น้ำพริก
เปิดมาแล้วครับผม
รีวิวหน่อย
ขนมมีจริงๆครับ
ขนมครับ
ขนมค่ะ
ขนมมีจริงครับ
มีอะไรอีก
หมูยอก็มีจริงครับ
หมูยอ
หมูยอค่ะ
หมูยอครับ
ขนม
นี่ก็ขนมครับ
ขนมค่ะ
ถั่วครับ
ขนมก็ขนมเหมือนกัน
ขนมเหมือนกันครับ แล้วก็ อันนี้เขาเรียก
หมูยอ หมูยอ
หมูยอครับหมูยอ
ครับอะไรนะ
นี่ก็หมูยอเหมือนกันนะคะ
ครับกับน้ำพริก เดี๋ยวครับ ไตปลาแห้งกึ่งสำเร็จรูป
อ๋อ
ครับ
ต้มใส่น้ำเลย
ครับ ขนม ครับถูกใจเด็กๆครับ
ขนมเหมือนกันค่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวควาญรักจะรีวิวนะคะ
เดี๋ยวผมจะเช็คของก่อนนะครับ ว่า เป็นยังไงอร่อยหรือเปล่านะครับ อ้าว ครับ ครับ
แบ่งกันเลยค่ะ
เช็คของก่อนครับ เช็คของครับ
หมดยัง
อ้าว
ขนมหมดยัง
ยังครับ
ไม่ใช่ ขนมในกล่องนะหมดยัง
โอ้เนื้อนี่ครับ
เออ อ้าว นี่นะคะ
ไปชิมดูครับ
อะไร
เออ ข้างหลังก็ขอ
อร่อยครับอร่อย
เป็นขนมอะไร
เหมือนนั่น
นี่ครับ
เราบอกไม่รู้เหมือนกันว่าขนมอะไรครับ
ผมอ่านไม่ออกครับ
มันขนมแท่ง
มันคล้ายๆกันกับไอ
ข้าวโพด
โดโต
ขนมข้าวโพดเออ
โดสุคล้ายโดสุครับ
อ๋อ
อร่อยครับ
ดูค่ะแต่ละคนกิน
อร่อย ทองเอาไหมทอง
นี่ข้างหลังยืนโยกรอแล้วนี่ ข้างหลังนี่
เอาไปให้คุณทองหน่อย
ขุนทองบอกให้ผมกินด้วย
ลองสักอันครับ
ครับ ยำหวานยำหวาน
ดูหน้าคุณทองหายหมดแล้วค่ะ จะแห่งานวันนี้ ต้องเขียนใหม่
เจ็บปะ อันนี้นายมานี่มาอันนี้ลอง
อืม
จุบไปเลยจุบจุบ จุบ เอ้
อืม
เร็ว
ขอบคุณพี่ปามากๆเลยนะคะ
จะได้หาไล่พอหรือเปล่า
ลายหายหมดแล้ว ที่เขียนไว้เมื่อคืนนะคะ ลายหายหมดแล้ว อ่ะพี่คุณละพ่อ พี่คุณก็อยากกิน เด็กน้อยอยู่ข้างหลังก็อยากกินแล้วนี่ ยืนโยกรอแล้วนี่ นี่ค่ะ เด็กใหญ่ เด็กใหญ่ 11 ขวบก็อยากกินครับ ขอแล้วขออีกครับ
สวัสดีครับคุณเง
ขอบิคุณม้าปามหน่อยลูก
น
ครับ
ครับ อืม อืม อร่อยไหมครับ ดูทำหน้า เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวก็ขออีก ได้กินของอร่อยแล้วอารมณ์ดี โยกหัว เอาไว้ให้เขากิน พี่ขุนค่อยกินของพี่ขุน นาน ขออีกแล้ว ขอเก่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ปามากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้พวกเราตลอดมาเลยนะคะ ดูทำหน้าทำอะไรลูกทำอะไรแบบนั้น เฮ้ย ขอบคุณม้าปามครับดูทำหัวดุกดิกดุกดิก เติมพลังก่อนครับ โยกโยกโยก ตัวเล็กก็ดูโอ้ขออีกแล้ว พี่ขุนค่อยกินขนมข้าวโพด นะครับ ขอ เหมือนเด็กเลยค่ะ เหมือนเด็กแบบว่าเห็นเขานั่งกินขนมก็ขอแบบอยากกินด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ เห็นเขาแกะกล่องนี้คือรู้เลยว่าต้องมีอะไรที่ขุนกินได้บ้างแหละ ใช่ไหมลูก ดูทำหน้า กลืนน้ำลายตามแล้วลูกชาย โอ้ดูคุณทอง ดูค่ะมาดูฝั่งนี้ คุณทองบอกกินไม่ให้ผมกินด้วย ดูเหวี่ยงดินใส่แล้วค่ะ เขาเหวี่ยงใส่ตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเหวี่ยงแบบ เหวี่ยงวนเลยค่ะ
<laughs>
ไหนน้องเมฆแกะห่อกระดาษไปไหน อ๋อ กุนเชียง
กุนเชียง
หมูยออีกอันนึง
นี่ครับกุนเชียง
นี่หมูยอ เอาไปทอดเนาะ แล้วก็นี่กุนเชียง เอาไปทอดให้เด็กๆกินกับข้าวนะคะ แล้วก็พี่ปาล์มก็ส่งคะแนนมาให้ด้วยนะคะ ให้ไข่1แผงนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น2ห่อนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆทอดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ควาญรัก ขอบคุณ พี่ปาล์มนะคะ
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ปาล์มมากๆนะครับผมก็ขอให้ บารมีพระครูประกำปกปักรักษานะครับ ใครที่ติดหนี้ก็ขอให้คืนเร็วๆนะครับผม ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ
เดี๋ยวดูคุณทองดูมาชี ดูค่ะ นู่นเอ้ยดูยืน นอนน้อย ก่อนจะปิดคลิปดูค่ะมาโชว์แม่ๆอีก ก็ขอบคุณพี่ปาล์มอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มอบให้กับทีมงานขุนเงินขุนทองนะคะ แล้วก็ซุ้มของพวกเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ